ผมเอาอันนี้เองเพราะว่าผมอะเสียสละให้ทุกคนได้กินแบบน้อยๆไง
ผมเลือกอันนี้
นี่เอาไปเหอะมันกินได้อยู่แล้ว
ดูหน้า
กึบเลย
หน้ามันตก
กินอย่างนั้นตายตายอย่างนี้รู้เลยอย่างนี้รู้ บางละมาดเย่ บางละมาดเย่โอ้บางละมาดเย่
สวัสดีครับพวกเรา
บางละมาด
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเกมแก้วต้องห้าม
มาอีกแล้วเกมนี้
วันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
วันนี้นะครับเราเป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
เอาล่ะ
น้ำผักน้ำผลไม้ แต่ว่าน้ำที่เราจะต้องมาหากันวันนี้นะครับก็คือตามหาว่าใครกันที่กินดีวัว
น้ำดี
เดี๋ยวก่อนตามหาน้ำดีก็คือดีบัว
ดีวัว
อธิบายหน่อยว่าดีวัวคืออะไรคนดูจะได้แบบขยายความ
ดีวัวนะครับมันจะเป็นน้ำที่อยู่ในกระเพาะของวัว
อยู่ในกระเพาะก็คือน้ำเยี่ยวน้ำขี้แหละ
ใช่ตามอาหารอีสานจะหาได้ง่ายเลยอย่างเช่นพวกลาบก้อยหรือว่าเป็นต้มขมอะไรเงี้ยใส่ดีวัวมันสามารถกินได้
กินได้
แล้วก็มีประโยชน์
มีประโยชน์ด้านไหนบ้างครับ
ทำให้หายไข้แล้วก็มีประโยชน์เรื่องทำให้ขับลม
คือพวกปกติพวกเราเนี่ยกิน
ปกติกินได้แต่ไม่ใช่แบบมึงกินทั้งขวดปริมาณที่น้อยซึ่งสัดส่วนในวันนี้เราไม่ได้แบบว่าให้กินทั้งแก้ว เราผสมกับน้ำผักมาครับทุกคน
อ๋อ ก็จะมีประโยชน์2เท่า
และกติกาการเล่นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้ะ
ก
สิกาแต่ละคนจะต้องสุ่มเลือกดื่มน้ำจากแก้วที่อยู่ตรงหน้าและจะต้องหาให้เจอว่าใครกินน้ำดีวัวที่มีเพียง2แก้วเท่านั้นทายถูกก็ได้คะแนนไปลุย
โอ้โห
มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเปอร์เชิญเลยจ้ะ
โอ้ยเขาหาอุปกรณ์มาแล้วว่ะ
เอาละเอาละแล้ว
โอ้ยทำไมมึงใส่มาเยอะจังวะ
อ่ะเลือกเลยดีกว่า
ผมไม่อยากมีท่าเหล็กผมไม่อยากแข็งแรง
เอาแก้วใหญ่เลยเหรอ
อันนี้เองเพราะว่าผมอะเสียสละให้ทุกคนได้กินแบบน้อยๆไง
ผมเลือกอันนี้
นี่เอาไปเหอะมันกินได้อยู่แล้ว
โอ้มันเยอะมากเลยอ่ะ
เกม
ดีสุขภาพ
ฟองฟออย่างเงี้ยก็รู้เลยมีอยู่2อันอ่ะมึงกับกูอ่ะ
มานี้แหละผมรู้แล้วมีฟองด้วยทั้งหลัง
ไอ้เหี้ยป๋าว่ามึงกับกูโดน
รอบนี้ เปลี่ยนไหมครับ
ของเรา
อ่ะขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันมึงจะได้เปลี่ยนกลับเปลี่ยนไงนัด
ผมเปลี่ยนกับพี่
โอเคจบเหมือนเดิม2คนนี้ใช้สิทธิ์แล้วครับเหลือคุณ3คนครับ
เปลี่ยนไหมครับ
ผมไม่เปลี่ยน
มึงใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคือไม่เปลี่ยน
ผมใช้สิทธิ์ไปแล้วไม่เปลี่ยนนะ
ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน
ผมไม่เปลี่ยนนะผมเปลี่ยน
นั่นไงว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยอ่ะตา
ให้คนเริ่มต้นเลือกกินนะพูดผิดพูดถูกหมดแล้ว
จริงๆอ่ะผมว่าต่อให้เป็นน้ำผักหรือน้ำดีอ่ะผมก็คิดว่าผมก็มี action อยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูเอาเองนะ
แต่ต้องอร่อยนะ ดูหน้า
กึบเลย
หน้ามันตรง
โอ้ย
อร่อยอันนี้อร่อยจริงอันนี้น้ำผักต่อไปเลย
พี่นัทเนี่ย
เฮ้ยทำใจยากว่ะอาจจะบอกว่าผมไม่เคยไม่กินผักเลยทุกคนรู้
รู้
ไม่กินผักไม่กินผลไม้
แต่นี่มันเหมือนแบบว่ากินน้ำส้มเลยนะ
มันก็คือแบบน้ำส้มดีๆนี่เอง
เอาละเอาละ
มึง
กินอย่างนั้นก็ตายกัน
ตายอย่างนี้รู้เลยอย่างนี้รู้ รู้เลยอย่างนี้รู้ อ่ะ
ใครอ่ะ
กูก่อนเลยก็ได้ อ่ะหนึ่ง
สอง
ไปกินแล้ว
ไอ้กูรอดไอ้สัตว์รอด
ไอ้เหี้ย
ทฤษฎีฟองไม่ใช่
อ่ะตามผมก่อนแล้วกัน
เอาไปขึ้นไปอึ๊บเลย ฮึบ
ยิ้ม
เฮ้ย อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ได้อยู่
มันเป็นผักแบบธรรมชาติ อร่อยอร่อย
มึงจะหลอกกูมา
เอาละ
เจ็บเจ็บ
คืออะไรเป็นอย่างนี้เหรอวะไม่เคยผมไม่เคยกินน้ำผักแต่ผมกินผักได้
น้ำผัก
มีเมื่อกี้ตามีกระตุก
อร่อย
อ่ะกูว่าไอ้นัทกับไอ้เจมเพราะว่าไอ้นัทมันมีกากระอ่วนไอ้เจมมันรู้สึกว่าตอนกินไปแล้ว
สะดุดนะ
อ่ะ
ผมว่าเจมกับพี่หมีแน่ๆเลย
ใช่ไม่ใช่
กูว่ามึง
คิดว่าใคร
ผมคิดว่าพี่นัท
กับใคร
พี่กล้าหรือเปล่า
เออเนียนอยู่นะ
ที่มีสิทธิ์
ผมคิดว่าหมีกับเจมส์กล้าคิดว่าใคร
คิดว่าพี่หมีกับพี่เจมส์
พี่หมีกับพี่เจมส์แล้ว
เอาละ
เอานะ
และรอบนี้ใครกันที่เป็นคนกินน้ำดีวัว
ไป เออใช่เราต้องเอาออก
เอามึงกับกูเหรอ อ่ะหนึ่งสอง
ไปกินแล้ว
ไอ้กูรอดไอ้สัตว์กูรอด
ขึ้นไปอึ๊บเลย ฮึบ
ยิ้ม
เฮ้ย อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยมันเป็นผักแบบธรรมชาติ
โอเคเอาไปล้างเลยตาต่อไปมาเลยครับ
มาเลยฮะ เสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเราบอกว่าไม่เยอะ
ต้องมีเซอร์ไพรส์
รอบนี้คนที่โดนเป็นคนเลือกก่อนละกันในเมื่อมึงเป็นน้องเล็กกูให้มึงเลือกก่อนเลย
1 2 3 4 5 6นี่ผมเลือกอันที่6
เพราะอะไรวะทำไม
เพราะว่าเลข6อ่ะมันก็คือเลขที่มันมีนี่ไงมีวงกลม
เฮ้ยมีผลว่ะชอบ
น้อยก่อน
มันจะมาหลอกเว้ยถ้ากูแบบน้อยๆอย่างเงี้ยมันต้องแบบเอ้ยเฮียคิดว่าขมแน่ๆน้อยๆแต่จริงๆคือไม่
แทงสวนแล้วกัน
เอาละเอาละ
กูนี้
โอ้ยกำลังเล็งอันนี้อยู่พอดีเลย
อันเล็กไง
โอ๊ยมันเสียวไปหมดแล้วว่าตาเกลจะเห็นอะไรเนี่ย
ในเมื่อทุกคนเลือกไปแล้วนะฮะทุกคนสามารถเปลี่ยนได้
อ่ะเชิญครับ
ผมไม่เปลี่ยน
อ่ะกูก็ไม่เปลี่ยน
คิดว่าผมไม่เปลี่ยน
ผมเปลี่ยน
โดนอีกสักมั่งว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเลือกมาเปลี่ยน
ขอดูก่อนนะ
ถ้าผมเนี่ยผมเลือกมาเป็นของดีเพราะมันเลข6
เลข6ใช่เลข6แปลว่าอะไร
เป็นว่าผัก
ไอ้ก้าวว่าก่อนแล้วกัน
ผมไม่เปลี่ยนวันนี้เป็น first impression
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
กูเดาทางได้
ผมมั่นใจของผมเลย
มั่นใจว่าอะไร
มั่นใจว่าเป็นน้ำผัก
อ่ะแล้วให้เปลี่ยนทำไม
เอาก็อยากกินนั้นแน่ ดูดิมันมีฟองมันดูน่าหลงไหล
อ่ะไม่เอาดีกว่า
ในรอบนี้ก็มีแค่ป๋านะที่เปลี่ยนกับเจมส์
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ต้องรับพี่ก็ต้องรับ
เอาละ
เอาเลยคนแรกเลย
โอ้โหแรกมาแล้วนะ
ถ้ามัน
หุย
น้ำผักผลไม้
เฮ้ย
พูดได้เต็มปากเต็มคำ
รสชาติอร่อย นี่แหละเพิ่งรับรสของมันจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้กินขมไป
อ๋อ
คันตานิดนึง
มาให้คนที่สองเลยแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย ชัดล่ะเป็นไงล่ะขมดิ
น้ำผักผลไม้
อ่ะกลัวก็ได้แก้วเล็กๆน่ารักไม่น่าจะใช่ดี
ไม่น่าใช่
น้ำผักผลไม้
ไม่น่าใช่
เต้นก่อนนะเต้นก่อนกิน
แทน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 ปั๊บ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 
เป็นไงล่ะกินไม่หมดด้วย
น้ำผักผลไม้
อย่างนี้ตลอดอ่ะเป็นอย่างนี้ตลอด
น้ำผักอันนี้จริงๆน้ำผักผลไม้น้ำผักผลไม้
กล้าก่อน
เงียบเข้าไป
ยิบโอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
น้ำอะไรครับน้ำอะไร
น้ำผัก
คิดว่าใครเจมส์
ผมคิดว่าพี่นัทกับพี่หมี
หมีคิดว่าใคร
กูคิดว่ากล้ากับไอ้นัท
ผมคิดว่า
แจ๊บอยู่เลยแจ๊บลิ้น
นัทกับหมีครับ
ผมคิดว่าสองคนนี้ครับ
ผมคิดว่าหมีกับเจมส์ครับ
เอาละครับตอนนี้
บอลจับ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 
ใครกันที่กินดีวัว ให้เอาแก้ววางไว้ที่เดิมนะฮะใครไม่ได้กินเอาเก็บลงไป และคนที่กินน้ำดีก็คือ
เริ่ม
สองคนเลย
มาแล้วนะ
อย่า
หุย
น้ำผักผลไม้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอเคครับรอบต่อไป
เอาน้ำเปล่ามาก่อนเลย
ไปเอาไปล้างด้วยไอ้เหี้ย
เอาไปล้างไป
เอาละเอาละเอาละ
แม่งไม่เข้าใจจริงว่าคำว่า
ทฤษฎีกูรอบนี้อาจจะใช้ได้ผลนะ
คุณเลือกก่อนแล้วกันพี่นัท
มึงมีโอกาสนะมึงจะสูตรกูได้ป่ะสูตรกูนะสูตรกูก็ได้ผลมาหลอกอีกรอบ
ผมเลือกนี้ใครเปลี่ยนกูต่อย
ดีมช่วยระบบย่อยไง
อันเล็กกระติ้วเดียวพอ
น่ารักน่ารัก
ถึงจะเป็นดีก็อาจจะน้อย
หยิบไปเลย
โอ้ก้าวมึงไม่ไหวจริงนะบอกเลยถ้าโดน
ยักไป
กูรู้แล้ว
First impression
ยังไงกูว่าไม่ใช่เพราะกูเริ่มดูออกแล้ว
พี่นัทเปลี่ยนไหมคนแรก
รู้สึกไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่าต้องมีใครต้องมาเปลี่ยนกูแน่เลยดูทรงละ
งั้นมึงก็ไม่ต้องเปลี่ยน
โอเค
มึงอ่ะ
ผมไม่เปลี่ยนโดนอีกเดี๋ยวกูโดน
กูไม่เปลี่ยน
โอเค
กูก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนสักทีนะลองไหมเอาดิโว้
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ อากาเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
กินเลยดีกว่า กล้าเลยแล้วกัน
เชิญ ฮึบ
ไอ้ที่มันห้าก่อนกลืนเลยนะมันห้าก่อนกลืน
น่าจะของจริงอ่ะ
เล็กๆไปเล็กๆไป
เฮ้ยห้าช้านะห้าช้ามันต้องห้าเลยกินละห้าเลยคนถึงจะดูไม่ออก3 2 1
อ่ะ
ห้าเลยนะ
ห้ามีสะดุดอะ
น้ำผัก
ดื่ม
ให้กับโชคชะตา
ผมคิดว่าใคร
ผมคิดว่านี้ไงพี่นัทไง
กับใคร
พี่นัทกับพี่ป๋า
อ่ะกล้าเลือก
เลือกนัดกับพี่หมี
พี่เลือกหมีกับเจมส์
เราสองคนเจมกับป๋า
ใช่ครับมา
คนแรก
เอาเลยดีกว่ารอบนี้ใครกันที่กินดีวัว
โป๊ะโป๊ะ
ไม่ต้องกินแล้วน้ำเปล่านะนี่อะไรอ่ะ น้ำดี เล็กๆไปเล็กๆไป
เฮ้ย3 2 1
กล้ายังไม่โดนเลยนะ
เอามันให้โดนบ้าง
มารอบนี้แบบแต่ก่อนเล่นหนึ่งแบบแต่ก่อนเล่นหนึ่งอยากให้เปอร์เล่น เปอร์เลือกเลยมึงอยากแทนใคร
เลือกพี่ป๋า
โอ้โหเหี้ยเต็มกราฟอีกแล้วมาฮะรอบนี้เรามีคนแทนป๋าก็คือเปอร์งั้นเปอร์ได้เลือกก่อนเลย
ผมเลือกอันนี้
ทำไมอ่ะ
ผมบอกได้เลยว่าไหนรอด
อันไหนอันไหน
บอกคุณหน่อย
คุณเชื่อผมไหมล่ะ
เชื่อ
อันนี้รอด
อ่ะกูเลือกนี้
อ่ะอันนี้รอด
ผมให้ผมอันนี้
อันนี้รอด
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อันนี้รอด
เลือกให้ซะแล้ว
แม่งเอ้ย
รอด เชื่อผมไหมล่ะมีทุกคนเชื่อผมไหมไม่เชื่อเปลี่ยนได้
เปลี่ยนไหม
มึงเอาเปลี่ยนก่อนเลย
คนแรกต้องเปลี่ยนเลย
ใครเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนแล้วนะได้เปิด
ดี
ผมเปลี่ยนกับพี่นะ
นี่เปลี่ยนคืนเปลี่ยนแบรนด์ใหญ่
สมพรปาก
เอาว่ะเอาว่ะ
หนึ่งคน
เจมส์นะครับเจมส์อยากเปลี่ยนอะไรครับ
ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ
บอกเลยว่าคนเรา
ขอเปลี่ยนหน่อยดิ
ไม่มีใครที่ซวยตลอดไปหรอก
ให้พี่เปิ้ลเริ่มกินก่อนเลย
กูว่ากูรอดเอาไหมล่ะ
รอดโตแบบนามสกุลมึงอ่ะ
ไป อึกเดียวเลยว้ามง่อย
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยมึงต้องกินมึงกินน้ำผักเอ้ยมึงกินน้ำฝรั่งอยู่
โคตรเจือนเลย
คุณว่า
กล้า
คุณว่า
ลองดูดิ
มันจะไม่โดนเลยหรือไง
ลองดูสิ
โอ้ยเขากินแบบสองอึกอ่ะ เขาอร่อยด้วยอ่ะลองดูแล้วกันมาเอาเลย
ฮึบ
ลองดูแล้วกัน
จึ๊ก
จบโอเค
มึงจึ๊ก
อาริกาโตโกซมัส
งึบเข้าไปให้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เหมือนเดิมเอาละ
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
ฝรั่งครับ ฝรั่ง
หลายไหว
ฝรั่งครับ
กล้าทายว่าใครบ้าง
เปอร์กับนัท
เฮ้ย
กูว่าเปอร์กับเจมส์
ผมว่าพี่เปอร์กับพี่นัท
ว่าเปอร์กับพี่หมี
อ่ะเปอร์ว่า
เจมส์กับพี่นัท
โอเค อ่ะมา
และใครกันที่ได้กินน้ำดี
ปั๊บ โอ้ย เฮ้ยแต่มันแจ๊บเลยนะมันเนียนมากเลยอ่ะ
ลองดูแล้วกัน
จึ๊ก
จบโอเค
มึงจึ๊ก ไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
ฝรั่งครับ ผมกล้าครับด้วยผมกล้าครับ ผมกล้า
อยากกินแล้ว นี่แหละอันนี้แหละ
เห็นไหมมันไม่มีอะไรมันเป็นน้ำดีหมด
มันโอเคไหม
รสชาติเป็นไง
เหี้ย
ไป